อ่ะ map tier สิบห้า นะครับ ขอแบบเดินไปเจอบอสเลยได้ปะ อันนี้ไม่มีบือบิ เราเดินหาบอสเลยแล้วกัน ไหน ดี วาย อ่ะ อันนี้มอนเตอร์เวลแปดสิบ โอ้โห แล้วอะไรนักด่าวะเนี่ย เปิดไปเลย อย่าไปกลัว อย่าแหลกมากเลยนะ ขอดูรู้เรื่องหน่อย เดี๋ยวอย่ามาตันทางกัน ไม่รู้แพงไหม ขึ้นชื่อว่าเข็มขัดผมเก็บไว้ก่อนครับผม โอเค
เอาจริงๆตัวผมเองก็สงสัยมานานแล้วว่าไอ้บอสบีดอะไอ้ บอสบีดที่เขาแบบไปฟาร์มกันร่ำรวยร่ำรวยเนี่ยไอ้เนี่ย มันต้องมี damage เท่าไหร่มันถึงจะผ่าน ถึงแม้ว่าอันเนี้ยที่ผมผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ตัวผมไปจ้างเขามานะครับ คือผมฟาร์มสเก็ตบีดมาครบครบครบแล้วใช่ปะครบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเนี่ยผมก็จ้างเขาลงไปสี่รอบนะครับ ผมได้อันนี้มาครบเลย แล้วทีเนี้ยผมจะลองมาลงเองว่าเนี่ย damage ประมาณผมเนี่ยดาเนี่ย damage เท่านี้ว่ามันแบบว่าจะลงไหวหรือเปล่า
โหมานาไม่พอ คือมันไหวอะแต่ว่ามานามันไม่พอดิ กลับไปเติมไม่ได้ปะ กลับไปเติมมานาได้ปะ เดี๋ยวลอง โอ้ย โอ้ย มัวแต่ลังเลว่าจะกลับไปเติม mana ดีไหม คือผมว่าไหวอะแต่ mana ไม่พออะ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวมาดูตัวผมนะครับ ที่ damage ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ damage แบบอันนี้ หมื่นหกหมื่นแปด ได้แหละ ผมไม่ชัวร์นะ แต่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่แต่สองหมื่นก็คือ ดี พี เอส สี่หมื่น นะครับ ที่ไปตายมาเมื่อกี้แหละ <laughs> จริงๆนะผมคิดว่าสู้ได้นะ แต่ว่า mana นะสิ แล้วผมแบบว่าไม่แน่ใจว่าถ้าออกจาก map แล้วมันจะมาเติมได้หรือเปล่า แต่โอเคช่างมันนะไม่ใช่ประเด็นนะครับ เอาละทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ passive เนาะ ว่าตอนนี้ passive build ของผมตัวของผมมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่อันนี้ก็เนาะตามนี้เลย ผมคิดว่าสายธนูของพวกเราเนี่ยน่าจะอัพเอ่อ skill อาชีพกันมาประมาณนี้หมดแหละ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่โซนแรกนะครับ โซนแรกผมอัพลงมาข้างล่างนะครับ เป็นเอ่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็บวก dex แล้วก็หลบหลีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน อันนี้ลอกต่างประเทศมานะครับ เรามาเอาเอ่อโล่ป้องกันนะครับ เรามาเอาโล่ป้องกัน แล้วก็ค่าพลังหลบหลีก แล้วก็ได้อันนี้นะครับ โจมตีเร็วกับ dex แล้วก็ int บวกห้า แล้วก็อันนี้ dex กับ int บวกห้าเช่นกันนะครับ อืม ต่อไปนะครับ โซนข้างบน โซนข้างบนผมได้นี่มานะครับ เป็น เอ่อ เป็น jewel นะครับ อันนี้ผมได้มาหนึ่ง ดี วาย นะ ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงหรือยังไงนะครับ หรือว่าโชคดี อันนี้เป็น เอ่อ jewel เพิ่ม เพิ่ม dex นะครับ ซึ่งตอนนี้ dex ผมมี สองร้อยยี่สิบสี่ เนาะ ถ้าเกิดถอด เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็คือตอนนี้ผมไม่สามารถถอด jewel นี้ได้แล้วนะ ถ้าเกิดผมถอดคือตัวผมแตกเลยทันทีนะครับ อ่ะ ก็ใส่เข้าไป เราก็จะได้ dex เพิ่มขึ้นมา อัพขึ้นมาข้างบนนะครับ เป็น เอ่อ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย projectile นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ เป็นเพิ่มความ ความเสียหายธาตุนะ อันนี้ก็เจาะน้ำแข็ง อันนี้ก็เพิ่มความเสียหายธาตุ อันนี้ก็เจาะสายฟ้านะครับ อัพตรงนี้มานะครับ ได้เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้ชาร์จของขวดยา ตั้งใจว่าจะอัพมาให้ถึงนี่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเลเวล เก้าสิบสอง เนาะ ก็ถ้าเลื่อน เก้าสิบสาม ผมคงจะมาอัพเอา jewel ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถอดตรงนี้เอาไปใช้อย่างอื่นมา <laughs> อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ อันนี้ผม อ่ะ เดี๋ยวเอาเนี่ยออก อันนี้ผมอัพมาเป็น นี่นะครับ ได้พลัง เอ้ย ได้ความเร็วโจมตีหนึ่งต่อ dex สิบห้านะครับ ก็อัพมาเลยนะครับ อัพตรงนี้มาได้ dex นะครับ dex เยอะ อัพมาเลย แล้วก็หลบหลีกนะครับ อัพมาเป็นหลบหลีกอันนี้เพิ่ม dex แปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อัตราหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัพมาเป็น skill ศาสตร์นะครับ ผมใช้ skill ศาสตร์สายฟ้า แล้วก็ศาสตร์น้ำแข็งเนาะ ก็จะได้เพิ่มความเสียหายของมันเนาะ เรา เราก็จะได้แบบได้คู่เลย อัพหนึ่งได้ถึงสอง ต่อไปนะครับ มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ เป็น เอ่อ ความไวของธนูเราน่ะ ยิ่งลูกกระสุน ยิ่งลูกกระสุนธนูเราโผล่พุ่งออกไปเร็วมากเท่าไหร่ก็จะเพิ่ม damage นะครับ ถ้าช้าลงก็จะลด damage ต่อมาตรงนี้นะครับ เป็นเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ เพิ่มความเร็วการใช้ skill อ๋อ เพิ่มความเร็วเป็น เป็นบวกเคลื่อนที่นะครับ ยิงลงมาข้างล่าง อัพมาเป็นนะครับ เพิ่มสายฟ้า สายฟ้า สายฟ้า แล้วก็ยิงลงมาข้างล่างเป็นอัพจิวเวลตรงนี้นะครับ ก็เนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะเอาเป็นแนวทางนะ ต่อไปนะครับ เราต้องมาดู skill skill ศรสายฟ้าของผมนะครับ เจาะ ห้า ก็มี Lightning Infusion นะครับ มี Martial Temple นะครับ มี Herb มี Primal Armament และก็ Long Shot นะครับ Long Shot ก็คือยิงไกล เวลายิงแล้วศัตรูที่อยู่ไกลจะโดน damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเสาล่อฟ้านะครับ ก็มี Concentrate Effect นะครับ ได้พื้นที่มาอีก สี่สิบ แล้วก็มี Scatter Shot เพิ่มเสา มี Close Combat นะครับ เวลาเอาหน้าไปจู้บอสก็จะแรงขึ้น มี Conduction นะครับ มี Overcharge สำหรับเสาล่อฟ้านะ ต่อไปสาดน้ำแข็งนะครับ สาดน้ำแข็งใส่เป็น Innervate นะครับ เป็นการนำโจมตีไปเพิ่มความเสียหายสายฟ้า แล้วก็มี Copernican เจาะต้านน้ำแข็ง แล้วก็มี Magni Magnify Effect เพิ่มพื้นที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Cold Mastery นะครับ เลเวลของ skill น้ำแข็งเพิ่ม ต่อไปนะครับ สาดสายฟ้าก็มี มี Ice Bit Ice Bite เพิ่มความเสียหาย สามสิบห้า ไปเสริมเป็นน้ำแข็ง มี Glaciation นะครับ skill ได้เสริมสะสมค่าแช่แข็งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Cold Infusion เป็นนำความยี่สิบ นำความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเสริมเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มี Lightning Mastery Level ของ skill สายฟ้าบวกหนึ่งนะ ต่อไปบอลสายฟ้านะครับ บอลสายฟ้าบอลใส่เป็น Arcane Temple นะครับ เออ คือ skill เร็วขึ้น แล้วก็มี Wild Charge นะครับ มีโอกาสที่ปล่อยบอลแล้วมันจะออกรอบตัวไป แปด ลูก แล้วก็มี เอ่อ Deceleration นะครับ เอ่อ ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงนะ อืม ไหนว่าถ้าถอดออก อ่ะ เห็นไหม เคลื่อนที่ช้าลงจริงด้วย อ่ะ นี่ไง Wild Charge ต่อไปนะครับ ไล่เมื่อช็อคผมใส่เป็น เอ่อ บอลสายฟ้า ใส่เป็น Impetuous นะครับ ใส่เป็น Inspiration แล้วก็ใส่เป็นคำแช่งแช่แข็ง ทำไมทุก ทุก skill มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ยกเว้น skill นี้วะ อ๋อ อันนี้ <laughs> โอเค ต่อไปสวาปามหิตนะครับ skill นี้คือมันจะทำให้เราได้เกราะเพิ่มนะ ก็คือได้เกราะเพิ่มตามจำนวนของโล่พลังงานที่เรามี อย่างเช่น ผมมีอยู่ เก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผมก็จะได้สูงสุดที่ หนึ่งพัน เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใส่เป็น Clarity นะครับ เพิ่ม mana อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เพิ่ม เพิ่มการฟื้นฟู mana สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ skill ทำงานอยู่นะ ลมไล่ลำนะครับ อันนี้ก็คือนักธนูทุกคนต้องมีนะครับ เพิ่มค่าหลบหลีกเนาะ แล้วก็ใส่มาเป็นบรายนะครับ ใส่มาเป็น มัม เอ่อ มัม มาอิม มัม อ่านไม่เคยออกเลย มัม น่าจะมัมนะ <laughs> แล้วก็ใส่เป็น แคนิซิบาลิซึม แคนิบาซิม แคนิบาซิม แคนิบาลิม สักอย่างอ่ะ อันนี้แหละ ต่อไปลูกแก้ววายุนะครับ skill ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ใส่เป็น Chain นะครับ ใส่เป็น Unleash แล้วก็ใส่เป็น Overabundance นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของผมก็มีธนูนะครับ ธนูนี่คือ สาม ดี วาย ก็ status ประมาณนี้นะครับ บวกเพิ่มความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสริมความเสียหายกายภาพ หกถึงสิบหก นะครับ แล้วก็เสริมเสียหายสายฟ้า สี่ถึงเก้าสิบเจ็ด เลเวลของ skill Projectile บวก สาม ถุงมือนะครับ อันนี้ได้มาเอง drop มานะ ก็คือที่จ้างเขาจ้างให้เขาพาไปลงนั่นแหละ ก็คือไม่ใช่ถุงมือที่ดีอะไรโดดเด่หรอก หมายถึงแบบว่ามันมีถุงมือแบบเนี้ยที่ดีกว่านี้อยู่นะครับ แล้วผมเอามาทำเองด้วย คือลืมเจาะรูด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ใส่ไปก่อน อืม ต่อไปแหวนนะครับ แหวนก็มีเพิ่มความเสียหายกายภาพ สิบถึงสิบห้า นะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายสายฟ้า เพิ่มความเสียหายน้ำแข็ง สามสิบสาม นะครับ เพิ่มระดับความหายากของไอเทม แล้วก็แหวนอีกวงนึงก็เพิ่มความเสียหายกายภาพ สิบสอง มานา บวกความหายากของไอเทม บวกเด็ก บวกไฟ บวกค่าต้านทานไฟ และค่าต้านทานน้ำแข็งนะครับ สามสิบแปด กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปสร้อยนะครับ สร้อยนี่คือต้องเน้นไปที่เพิ่มพลังวิญญาณนะ ก็คืออันนี้คือหาตอนจังหวะที่ผมหาคือมันได้แค่นี้นะครับ คือดีสุดได้แค่นี้แล้วแหละ ก็พลังวิญญาณบวก สิบสอง นะครับ แล้วก็เอ่อมอสบวกอีก สี่สิบแปด นะครับ รวมกันเป็น หกสิบ นะ สร้อยเส้นนี้ แล้วก็ได้ค่าต้านทานไฟมา สี่สิบ ค่าต้านทานสายฟ้ามาอีก ยี่สิบสอง รองเท้านะครับ มีไฟ ยี่สิบเก้า น้ำแข็ง สิบสี่ เคออส ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับค่าต้านทาน แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบ เข็มขัดนะครับ เอ่อ ช่องใส่ของขลังได้ สาม อันเนาะ แล้วก็เพิ่มอัตราการเติมพลังชีวิตจากขวดยา เพิ่มระยะเวลาการส่งผลของของขลัง ของขลัง ลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ค่าต้านทานสายฟ้า ค่าต้านทาน Chaos นะครับ ค่าต้านทานสายฟ้าบวก สิบสาม Chaos บวก ยี่สิบสอง ต่อไปนะครับ ซองธนู ซองธนูก็เพิ่มความเสียหายน้ำแข็งสายฟ้า แล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วย skill ธนู ยี่สิบห้า อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ แต่ก็เอามาใช้ใช้ไปก่อน จริงๆมันดีได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะ อืม ต่อไปหมวกนะครับ หมวกผมก็มีเพิ่มโล่พลังงาน แล้วก็เพิ่มโล่พลังงาน แล้วก็บวกบวกพลังชีวิต บวกการหาไอเทมอีก สี่สิบสอง ค่า ค่าต้านทานน้ำแข็ง ยี่สิบห้า แล้วก็ Chaos ยี่สิบสาม นะครับ เสื้อ เสื้อนี่คือต้องบวกพลังวิญญาณมาเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ skill buff ตามนี้ไม่ได้เนาะ ก็คือค่าพลังวิญญาณของเรานี่ต้องมีเท่าไหร่ ประมาณ สองร้อยห้า นะ คือต้องมี สองร้อย อ่า ไม่ใช่สิ ต้องมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เราถึงจะใช้ได้นะครับ ก็คือจะใช้ skill ตามผมได้ ก็มีอัตราการหลบหลีกบวก หนึ่งร้อยห้า โล่พลังงานบวก สามสิบเจ็ด พลังชีวิตบวก หนึ่งร้อยหกสิบแปด พลังวิญญาณบวก ห้าสิบห้า ต้านทานน้ำแข็ง สามสิบเจ็ด ต้านทานสายฟ้า สี่สิบสอง นะครับ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ ราคาที่ผมได้มานะ เออ เริ่มต้นที่อันนี้ผมได้มา หนึ่ง ดี วาย นะครับ ตอนนี้มูลค่าในตัวผม หนึ่ง ดี วาย แล้วนะ หนึ่ง ดี วาย อันนี้ สาม ดี วาย นะครับ เป็น สี่ ดี วาย อันนี้ผมให้ราคาตลาดที่เขาซื้อขายกันเนาะ ก็คือ สาม ดี วาย เป็น เจ็ด ดี วาย ละ หมวกผมได้มา ยี่สิบ อันนี้ผมได้มา เจ็ดสิบ รวมกันเนี่ยผมให้ หนึ่ง ดี วาย นะครับ เป็นเท่าไหร่ละ เป็น แปด ดี วาย นะครับ รวมกันสำหรับ สอง ชิ้นนี้กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ แปด ดี วาย รองเท้าผมได้มาอีก หนึ่ง ดี วาย นะครับ เก้า ดี วาย ละ เข็มขัด หนึ่ง ดี วาย สิบ ดี วาย นะครับ อันนี้เพียงแค่ ยี่สิบ อี เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ ได้มา ยี่สิบ อี เอ็กซ์ ก็เป็น สิบ ดี วาย กับอีก ยี่สิบ อี เอ็กซ์ แหวน แหวนนี่ผมได้มาประมาณ อันเนี้ย เจ็ดสิบ อี เอ็กซ์ อันเนี้ย แปดสิบ อี เอ็กซ์ ประมาณนั้นนะครับ ผมให้อย่างละ อี เอ็กซ์ เลยอ่ะ อ่ะ รวมกันทั้งหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารวมกันใหม่ อันนี้ หนึ่ง หนึ่ง ดี วาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสอง ยี่สิบ กับอันนี้เหรอ อันนี้ผมได้มาเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะมันไม่ถึง ดี วาย ประมาณ หกสิบ อี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สิบสาม ดี วาย ผมคิดว่ามูลค่าในตัวผมเนี่ย สิบสาม ดี วาย นะครับ ไม่เกิน สิบสี่ ไม่เกิน สิบสี่ แน่นอน อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้สบายเลย ถ้าเป็น map ทั่วไปนะครับ แต่ไอ map บอสเมื่อกี้ จริงๆผมว่าผมไหวนะ <laughs> แต่ว่าแบบมันติดที่ว่ามันนาผมมันหมดแล้วแบบผมลังเลว่า เอ้ยผมกดออกดีไหมว่าอัดคลิปอยู่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ เข้าใจ feeling ปะ แต่ถ้าผมเล่นเองอะผมก็ไม่ลังเลที่จะกดออกเลยนะครับ เออผมก็กดออกไปเติมมานานแล้วจะลองดูว่ามันจะเข้ามาใหม่ได้ไหม ผม ถ้าผมเล่นปกติผมออกแน่ แต่แบบผมอัดคลิปอยู่ไง ผมก็อยากเท่ไง ผมก็เลยไม่ออก สุดท้ายผมก็ตาย เออ ก็ ก็ตามนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบสาม ดี วาย กับ damage ที่ผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ผมไม่รู้ว่าแรงหรือเบาหรือแพงไปยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตามก็เอาไปทำดูได้นะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย